เข้าปีที่ 115 ได้แล้วแท้1ชิ้นซื้อเราได้1คัน
เฮ้ยจริงป่ะพี่
จริงครับ
ครบจบในที่เดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Rubber Talk ค่ะ รายการที่จะมาตอบไขปัญหาทุกข้อข้องใจเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเพิ่งมีกูรูผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของอะไหล่รถยนต์นะคะ แน่นอนจะเป็นบริษัทไหนไม่ได้นะคะ นอกจากบริษัท Tru Automotive นั่นก็คือคุณปอนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปอัค่ะ
สวัสดีคร บ ก็สวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ
แนะนำตัวเลยค่ะพี่ปอ
ผมขอแนะนำตัวก่อน ผมปอกรกฎนะครับ เป็นผู้ดูแลสินค้าที่อยู่บนโต๊ะนี้ ก็เป็นสินค้าในกลุ่มยาง
พี่ปอก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องของสินค้าที่อยู่ด้านหน้า
ครับ ครับ
ด้านหลังค่ะพี่ปอค่ะ วันนี้เราสองคนเนี่ยแต่งตัวชัวร์ต้องมาแคมปิ้ง
แน่นอน ใช่ครับ
เป็นแนวแบบต้นไม้แล้วดูใบไม้ผลิญี่ปุ่นตอนนี้กางเต็นท์นะพี่ปอ
อืม ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยเอาผลิตภัณฑ์อะไหล่รถยนต์เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ และด้านหน้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะโอ้โห คุณภาพของเขาดีมากถ้าเกิดว่าเวลาเราซื้อสินค้าอย่างอื่นสมมุตินะพี่ปอเวลาคุณผู้ชมหลายคนซื้อสินค้าอย่างอื่นเนี่ยก็จะมองหาว่าเอ้ยผลิตที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
แน่นอนเลย ครับ
คนไทยมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นค่ะพี่ปอรวมถึงอะไหล่รถยนต์ด้วย
ครับ
ด้านหน้าบริษัทของทาง Tru Automotive นะคะเป็นผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์และด้านหน้าเราคืออะไรคะพี่ปอคะ
สินค้าที่เรามาโชว์ในวันนี้ครับ มันคือสินค้ากลุ่มยางนะครับยางเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
อือหือ
ก็มีทั้งยางแท่นเครื่อง
ค่ะ
ยางแท่นเกียร์ แล้วก็สินค้าใหม่ที่เป็นบูชนะครับ
อืม
จะมีทั้งบูชปีกนก แล้วก็ตัวบูชคานเลย กล่องสวยๆแบบนี้เลยครับ
อือหือ นี่ก็คือด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ พอพูดถึงอะไหล่รถยนต์เหมาะกับรถอะไรบ้างรถประเภทไหนบ้างที่สามารถใช้อะไหล่ญี่ปุ่นด้านหน้าตรงนี้ได้พี่ปอ
ใช่ อืม ครับ โอเคครับจริงๆ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นอะไหล่ญี่ปุ่นนะครับ ดังนั้นรถญี่ปุ่นทุกคันนะครับสินค้าของ SKR นะวันนี้นะครับ เรามีให้บริการแทบจะครอบคลุมรถญี่ปุ่นทั้งหมดแล้วอย่างสมมติว่าพี่ขับรถ
ค่ะ
Honda Jazz อย่างเงี้ย
อืม
มีครบแน่นอน ณ วันนี้นะครับ สินค้าแบรนด์ SKR เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการของดีมีคุณภาพ
อือหือ
แต่ในราคาที่เข้าถึงได้ ก็คือเราเป็นสินค้าอะไหล่ทดแทนของแท้นะครับ
ค่ะ
ในตลาดเนี่ยต้องบอกว่ามีคู่แข่งเต็มไปหมดเลยที่พยายามจะเอามาขายเป็นทดแทนแท้แต่ส่วนใหญ่
อือหือสู้ได้ไหมพี่ปอ
ไม่ค่อยรอดครับคือเขา
คือเรายืนหนึ่งเลย
ใช่ครับใช่
ชนะเลิศ
อย่างที่เราบอกตอนแรกเลยคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรเขาทำจริงจังถูกไหมฮะ
จริง
ของแบรนด์ SKR เนี่ยเขาเปิดมาเข้าปีที่ 115 ได้ละ
หูพี่เอาพูดตรงๆนะเกิดแล้วตายสองรอบเลยนะ
ถูก 115 ปีที่แล้วไม่ยังสงครามโลกอยู่เลยครับ แต่ว่า SKR มันสร้างขึ้นมาแล้ว
จริง
จริงๆตรงเนี้ยอยากจะหยิบให้ดูจริงเลยนะครับ
หยิบค่ะพี่ปอชิ้นไหน
ขอหยิบตรงนี้ให้ดูชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เพิ่งเห็นไหมเนี่ยตรงนี้โอ้โหมันมีความนิ่มมากเลย
ขอจับพี่ปอ
จับเนี่ยเห็นไหมนิ่มใกล้เคียงกันเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เนื้อหนูค่ะ
โอเคไม่ใช่นะครับ คือตรงนี้ครับคือเป็นยางสูตรพิเศษของเขานะครับ ที่ทางแบรนด์ซากุระเนี่ย
อ่าฮะ
เขาเริ่มต้นคิดทำให้มันไม่เหมือนใคร
อ๋อ
นะครับ คือถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นนะครับที่ไม่ใช่ของแท้ติดรถเนี่ยตรงนี้จะเป็นยางแข็ง
อ๋อ
จับแล้วเราจะรู้สึกได้ว่าเป็นยางแข็งครับไอยางสูตรตรงนี้เขาเรียกว่ายาง soft seal ครับ soft นิ่มๆนะครับตัวนี้เป็นสูตรพิเศษของเขาทำให้มันทดแทนแท้ได้นะครับคนือื่นนะทำไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ อ ม ค่ะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับดูอยู่ลองไปหยิบของที่ร้านดูที่ไม่ใช่แบรนด์ SKR นะครับลองจิ้มดูนะครับโอ้โหแข็ง
แข็งโป๊กเลยนี่ไม่ควรใช้แล้วค่ะพี่ค่ะถ้าเกิดมันแข็งเกินไปเวลาชงใช้ไประยะเวลานานมันก็ดีอะไรที่มันแข็งมากๆแล้วมันกระทบกระเทือนบ่อยๆมันก็มีการแตกพังไป
นะครับ ใช่นะครับ ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมคะคิดง่ายๆเลยคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้อะไรที่แบบมั่นใจ100 กว่าปีแล้วสินค้าของเขาเนี่ยหลากหลายรุ่นหลากหลายคันหลากหลายรถนะคะตั้งแต่วัยรุ่นเพิ่งต้องบอกว่าเพิ่งรู้จักแบรนด์นี้ตั้งแต่สมัยเพิ่ง20 จนตอนนี้จะ40แล้วพี่ปอ
โอ้โห ก็เกินไปไม่ขนาดนั้น
อันนี้เรื่องจริง
เอาเรื่องจริงครับโอเค
เรื่องจริงจนเราแบบเฮ้ยขับรถมาเฮ้ยบริษัทนี้หูโคตรดังเลยอ่ะขอใช้คำนี้เลยนะคนแต่งรถแนวญี่ปุ่นจะต้องซื้อยี่ห้อนี้ใช่ต้องซื้อยี่ห้อนี้แล้ววันนี้ได้ทำโอ้โหพี่ปอค่ะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ครับ อ่า มันต้องแบบนี้ ถูกต้องใช่ครับ โอ้โหไม่ ขนาดนั้นเลย
<laughs> ขนาดนั้นจริงๆ
รู้สึกดีใจมากนะครับวันนี้ที่เพิ่งให้เกียรติขนาดนี้ครับผม
จริง โอ้ยขอบคุณมากค่ะแล้วทีนี้พี่ปอขาของดีแล้วผลิตที่ประเทศดีแล้วคุณภาพดีแล้วราคาปี
ครับผม ครับ
2023 นี้มีอะไรพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาไหมคะพี่
แค่หนึ่งชิ้นซื้อเราได้1คันอันนี้เป็นคอนเซปต์ของเราอยู่แล้ว
อือหือ
ราคาค่อนข้างแข่งขันได้อยู่แล้วแต่ความพิเศษของปีนี้นะครับเรามีสินค้าเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือสินค้ากลุ่มตรงนี้สินค้าตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ่ะนี่ค่ะพี่ปอ
ขออนุญาตหยิบนะครับตัวนี้ครับมันคือสินค้ากลุ่มบูชคานบูชช่วงล่างบูชแหนบบูชคอม้าก็ว่าง่ายๆคือเป็นบูชที่อยู่ด้านล่างรถ
อือหือ ทำไมต้องบูทพี่ปอคะ
คือต้องบอกว่าช่วงล่างอะครับปกติมันจะเป็นเหล็กใช่ไหมครับแต่เหล็กเนื้อผ้าเวลารับแรงสั่นสะเทือนครับเหล็กมันแข็งใช่ไหมเวลาสะเทือนเนี่ยมันก็จะมีความแข็งกระด้างขึ้นมาที่ตัวรถที่คนขับื
ค่ะ อือหือ อ ม
ยางโดยหน้าที่มันเหมือนเป็น มือแล้วกันครับที่หิ้วอะไรต่างๆหิ้วเครื่องหิ้วช่วงล่าง
อ๋อให้นุ่ม
ทำ ใช่คือแอบสอบหรือว่ารองรับแรงสั่นสะเทือนที่มาจากพื้น
อ๋อ อือหือ
นะครับดังนั้นเนี่ยยางเนี่ยมันมีความสำคัญค่อนข้างมาก
อือหือ
ยางที่เขาใช้เนี่ยเป็นสูตรเดียวกับยางแท่นเครื่อง
อ
ดังนั้นนะคืรับเรื่องคุณภาพอย่างที่พี่พูดไปตอนแรกนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับคุณภาพนี่ผ่านทุกตัวแล้วก็สินค้าของตัวบูชช่วงล่างที่เราเปิดตัวนะครับเราเปิดตัวเมื่อประมาณสักปีที่แล้ว
ม ค่ะ
นะครับแต่ปีนี้จะมีเบอร์ใหม่ครอบคลุมรถญี่ปุ่นเอาว่ารถอะไรวิ่งเข้ามาส่วนใหญ่เรามีหมดแล้วกัน
ตามสโลแกนคอนเซปต์เลยคุณผู้ชมค่ะครบจบในที่เดียว
ใช่ครับ ถูกต้อง
ถ้ารถญี่ปุ่นคุณหนึ่งคันมีปัญหาขับรถเข้ามานะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถซ่อมได้หมด
ใช่
อะไหล่ของเขานี่คือเทียบแท้แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยดีไม่ดียาวนานกว่าด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ราคาเนี่ยคุณควักกระเป๋านิดเดียว
ใช่
จริงคือสมมุตินะคุณผู้ชมขาพังทั้งเครื่องเนี่ยเข้าศูนย์เสียเป็นหมื่นแต่มาที่เนี่ยนี่ไม่เกิน
ใช่
4,000
ถูกต้อง
อะไรประมาณนี้
จริงๆนะครับแท่นเครื่องทั้งชุดนะครับถูกกับเต็นท์ข้างหลังเราอีก
เฮ้ยจริงป่ะพี่
จริงครับเหมือนฝันเหมือนโกหกพูดเรื่องจริงอย่างที่เรารู้เต็นท์ใหญ่ๆแบบนี้ครับปกติหลังนึงก็
จริงเหรอ
5,000 6,000 หมื่น่
ใช่ใช
ของพี่กำเงินมา 5,000 มีทอนครับ
โอ้โห อะไรจะดีขนาดนี้เหมาะกับยุคนี้มากพี่ปอค่ะสมัยนี้ยุคนี้เงินมันหายากไม่มีใครอยากจะได้ของดีแต่ราคาสูงหรอก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
ทุกคนอยากได้ของดีแต่ราคาแบบนิดเดียวและนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรุ่นไหนก็ตามนะคะเลี้ยวรถเข้ามาแล้วคุณผู้ชมหาและหาเครื่องหมายนี้เลย SKR นะคะโดยบริษัท
ครับ
Tru Automotive นั่นเองรับรองได้เลยว่าคุณจ่ายนิดเดียวแต่ได้ครบจบทั้งคันแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่ปอมากนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้คุณผู้ชมค่ะเวลาหมดแล้วนะคะครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมต้องติดตามวันนี้พึ่งกับพี่ปอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ